กุหลาบต้นนี้เป็นกุหลาบพันธุ์ กึ่งเลื้อยนะคะ พันธุ์เรนนี่บลูค่ะ จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ถ้าแดดดีๆ อากาศดีๆ ลมหนาวเย็นๆ เขาก็จะชอบนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงที่จะเข้มกว่านี้หน่อยนึง ตามพื้นที่แต่ละที่ที่ปลูกก็สีก็จะผิดเพี้ยนกันไป แต่ทรงเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ดอกเขาจะเป็นช่อๆ 3-5 ดอกแบบนี้ค่ะ แล้วต้นเขาก็จะชี้เป็นกึ่งเลื้อย คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเรามีซุ้มให้เขา เป็นซุ้มครอบให้เขาเนี่ย เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จับทรงเขา ไม่ให้เขาชี้โดดชี้เด่ไปไหน ออกดอกดกค่ะ ออกดอกทั้งปี ใบเขาก็จะเล็กๆนะคะ ดอกเขาก็ตะมุตะมิตามนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตอทีโรสนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่ติดตานะคะ จากตอป่าตอทีโรสค่ะ ก็จะทำให้แข็งแรงและหาอาหารได้ดีนะคะ เพราะตอป่าของกุหลาบตอป่าเนี่ย กุหลาบป่าเนี่ยจะหาอาหารได้ดี ทำให้ต้นไม้ที่มาติดตาในตอป่า กุหลาบที่มาติดตาในตอป่านี่นะคะ หาอาหารดูดซึมอาหารได้ง่าย เนี่ยค่ะ ดอกเขาสวยมากเลย ตูมๆ แล้วก็บาน มีกลิ่นละมุนละมุนหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าหอมจัดจ้านเหมือนพันธุ์อื่นนะคะ แต่ความน่ารักของเขาคือความที่เขาเป็น เล็กๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็ออกเนี่ยค่ะ เป็นช่อๆน้อยๆ อันนี้จะเป็นดอกเดี่ยวนะคะ กำลังจะบาน รับรองว่าออกดอกดีมาก ถ้ามีกระถางใส่กระถางใหญ่ ก็ได้ค่ะ หรือลงดินก็ยิ่งดี ถ้าลงดินเนี่ย โอ้ สวยมากเลยค่ะ แล้วอยู่ใกล้ๆกำแพงนะคะ เขาก็จะแบบ ไปตามกำแพง หรือถ้าเรามีอะไรให้เขาเกาะ แล้วก็เขาก็จะ เลื้อยได้ดีค่ะ เขาจะเป็นกึ่งเลื้อยนะ แต่ไม่ใช่ไม้เลื้อย ไม่ใช่กุหลาบเลื้อยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยลองหามาดูนะคะ ราคาไม่สูงค่ะ เรนนี่บลู ต้นนี้ก็ได้มาประมาณ 150 บาทนะคะ เป็นต้นเล็กนะคะ เขาก็จะมีหนามประมาณนี้เลยค่ะ คือถ้าใครเลี้ยงเนี่ยจะรู้เลยว่า อย่าให้น้องเป็นโรคนะ ไม่อยากตัดเลย เพราะว่าอยากจะให้สวยคาต้นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเล็มใบเหลืองๆ ใบแก่ๆออกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็แยกต้นเขาหน่อยนึง เมื่อเราซื้อมาใหม่นะคะ แยกจากต้นที่บ้านเรามีนะ อย่าเพิ่งเอาน้องๆรวมกันนะคะ เดี๋ยว ต้นใหม่เนี่ยที่เขามีโรคมาจากสวนหรือจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวจะมาติดกันนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่เขาขนส่งมาเนี่ยที่ร้านเขาก็จะรีบขายใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีโรคนู่นโรคนี่ติดตามต้นตามดอกตามใบมา อย่างเช่นเพลี้ยไฟลายแดงหรือแมลงผีเสื้อหนอน คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ตั้งแต่เลี้ยงกุหลาบมานะคะที่บ้าน จากเป็นคนที่ชอบผีเสื้อมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือเห็นผีเสื้อไม่ได้ต้องไล่ค่ะ เพราะว่าเขาจะแบบ จะมาดมจริงๆนางไม่ได้มาดมนะนางมาวางไข่นะคะ ต้องระวังให้ดีเลย เพราะเจอกับตัวแล้ว แป๊บเดียวค่ะ เห็นสวยๆนะ อย่างตัวขาวๆเนี่ยน่ากลัวมากเลย เห็นผีเสื้อขาวๆนี่รีบไล่เลยค่ะ ใต้ใบเขาก็สะอาดดีนะคะ ต้นนี้สะอาดมากเลย